พอแล้วเชิญเลยครับอ่ะสถานประกาศครับชาโดว์พาลาดิน
แอคเตอร์แวนการ์ด พอเทิร์นจัว อืม ไลท์จัว ผ่านเธอเลย
ได้โจทย์ครับผม อ่ะได้ทับครับโจทย์หนึ่งใบ เนวาครับเลสหนึ่งใบพันห้าพัน ขอเนวาลงมา ก็ วิ่งนะครับสิบสามบรรยากาศ
เข้าเลย
โอเคได้ครับผมที่พลังแวนครับ
เช็ค ชิรายุกิอืม
เดี๋ยวผ่านเธอเลยครับผมเชิญ
เขาเทิร์นจั่ว อืม ไว้ อ่ะเก้าพัน
ห้ามิด
โอเคเช็ค เกรดสองอ่ะเก้าพัน
อ่ะปล่อยครับผมเกียร์สองครับผม
ผ่านเทอร์
ครับเพื่อนจั่วครับผม อ่ะแอสซิดครับโอเคเล่นสองตาแอสซิดสองตา
โอเค
สามสองใบครับหนึ่งสองหนึ่งสามใบศูนย์หนึ่งใบ
สามสองใบอ่ะ
อ่ะสวยงามบัตดาครับ เออโอเค ครับบัตรทับผมครับ โอ้มือแตกขอโทษครับ ระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครึ่งเกาะ ออกสองใบเอาเป็นแฟนทอมครับกับปีกดำออก เบเกอร์ ไลท์เป็นบาดาครับ กิวลองช่องแวเรียครับดับบันหนึ่งครับยิงให้หนึ่งใบครับผม แถบหลังแวนครับหนึ่งใบพลังห้าพัน อืมในวานลงนี่แหละ ที่แวนครับบอกว่าฝั่งข้ามไม่มีเลยครับทิ้งมือหนึ่งใบ ได้ทวินไดครับผมแบทเทิลครับแวนตีหนึ่งหมื่นครับแวนการ์ด
สอ องได้ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะสองได้เข้าสองเก้า
ไม่เป็นไรครับผมบรรดาครับที่พลังค่าครับ สองหมื่นสองคีแวนการ์ดครับ
เท่าไหร่นะเนี่ย
สองหมื่นครับสองคี
สองหมื่นสองตรีอ่ะสองเก้า
โอเคเมื่อกี้ไปครับ
มือเหลือสี่ใบ
ผ่านครับผมเชิญเลย
เขาเทิร์นจั่วอุ้ยโทษโทษติดมันติดมาใบหนึ่งว่ะ สับหมดเลย
ไม่เป็นไรครับสับ ลุงตองเลย
อืม
น่าลุงตองที่มาเลย ลุงตองก็ได้เจอคนนี้
ไม่เอาอ่ะเธอไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้นี่จบมา
Excel True จั่วหนึ่งใบ อืม อ่ะไม่มีอะไร หมื่นสอง
ตีแวนเนาะ
สี่แวนสี่แวน
ปล่อยเลยครับผมเชิญ
เช็ค คิคิ ออแวน เกียรหนึ่ง
นี่ครับผมสองดาเมจเกณฑ์ทนครับผมคีพลังอากาศครับ
ครับผ่านเทิร์น
เดี๋ยวได้ครับผม ข้าราชโจครับผม อะไรครับแฟนทอม คอร์สวันครับไพเลีย โอเคจากนั้นเล่ครับหลังแวนเซิร์นหนึ่งใบพลังห้าพัน
ถึงที่สาม
อ่ะไปเบรกตามลงครับซอเบเกอร์ครับ ครึ่งก่อน เมื่อลงสนามครับคาราบาลหนึ่งจบการหนึ่งใบ ขอขอบัตรด้านเหมือนเดิม แบทเทิลครับมือสาววันกาด
หมื่นสามแวนกรา อันนี้กดเทคอะไรไหม
ไม่ได้กดเลยครับ
อ๋อ หมื่นสามมาเข้าเลยแวนนะ
ได้ เกียร์สามเกียร์หนึ่งครับผม
เช็ค ทีออแวน
โอเค ที่เหลือตีมาห้าพันเลยครับเชิญ
โอเค เข้าเทิร์นจั่ว โอ้ยติดอีกแล้วว่ะโทษทีอะไรวะ แป๊บนึงนะมัน โอเค อืม พี่เอาไงดีวะนี่
โทโทโทถังโทถังโทถังกันระวังซักผ้า
มาเดี๋ยว
สองเด้งนะจ๊ะ
จั่ว ลงไลท์เลสเตอร์
วัดไปเลยวัดไปเลย ไม่งั้นเจ้ามันจั่วไม่งั้นเจ้ามันอยู่แล้ว
มันจะเย็นใจเย็นเป็นจะออกเป็นจะดัง
อืม
โอเคไปเลยนะ ไม่ยาว
หมื่นเก้า
เท่าไหร่ครับ
หมื่นหมื่นหมื่นเก้าหมื่นเก้า
การสองหมื่นครับ เป็นสามหมื่นสามสองไดครับเชิญเลย
ไปเข้าเนาะเช็คต้องจับดีๆเกรดสองเลสเลสเตอร์กับ เกรดหนึ่ง
โอเคครับผม
แต้มดวง
อ่ะ หมื่นสี่
ไม่
อ่าเสียห้าพันครับ
อ่ะหมื่นสี่เหมือนกัน
อ่าปล่อยเลยกันฮิวครับมีสามแบบชนฮิวได้ครับพลังมันก่อน
พลานเทิร์น
โอ้ย แต่ครับ เชิญจั่ว อะไรครับแฟนทอม ฟอร์ดแวนครับ เลสหลังแวนเลสเอ่อเลสตรงนี้แล้วกัน
วี
หนึ่งใบครับพลังห้าพัน
ไป ไปเรียนวะหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด
เรียงเหรอ
อืม
ตึงยังครับตึงยังครับตึงอะไรไป
ไอ้ไม่ได้
เมวาครับผม
ก็แสดงมามันแต้มเดียวก็เลยเรียงไม่เลย ตัวมาได้เจ็ด
ครับ หนึ่งใบครับคาราบาลหนึ่ง รีทายสามใบครับผลข้ามเลือกรีทายสามใบครับผม แวนบวกหมื่นห้าบวกคี
แต้มจนเจ้า
อ่ะจากนั้นผลข้ามไม่มีเลยครับโซบะหนึ่งคอหนึ่งดาวครับผม โซบะกระตันไป อ่ะลงนี้ครับเมื่อลงคาราบาหนึ่งจนหนึ่งครับลงจากมือครับบวกหนึ่งหมื่น ไว้เผื่อทิก ไม่ต้องเผื่อเออใช่เผื่อทิกถูกแล้วแหละตีเลยครับอันนี้สองหมื่นแปดครับสองคีวันการ์ดเอ้ยไม่สองแปดสามหมื่นสามสองคีวันการ์ด
อันนี้ใช้ชิรายุจิกันเนาะ โซบาสสองใบ ลบสามตัวหน้าหมื่นเนาะ เป็นเท่าไหร่สองสาม
ครับผม ครับผม
สองสาม สองเจ็ด สี่สอง น้องเหลือสองสามก็สี่สามสองได้เนาะ
โอเคครับผมต่อไปเนาะ
ใช่ใช่สองได้
ครับผมเป็นไงครับดอพลังแวนครับจั่ว
เฮ้ย
อ่ะบอดบอดบอดไม่มีอะไร
พลังแหวนด้วยโอ้โห น้องจะโหดไปไหน
เป็นหมื่นจะเป็นอันนี้หมื่นห้ามันกัด
หมื่นห้าขอห้าพัน อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
ที่ข้างสูงครับตีไม่เข้าแล้ว
อีกข้างไม่เข้าอันนี้คีย์เดียวป่ะ
ที่เดียวครับ
อ่ะคีย์เดียวเข้าแล้วกันดอพลังแวน
โอเคมาเถอะเลยครับเชิญ
เจ้า
ครับผม
ซันบาครุ คอนี่ มือเหลือกี่ใบอ่ะ
มือเหลือ แปดใบครับผม
เหลือแปดใบเลยอ่ะ
อืม
เทคแวนเนาะเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง
ขอทำอะไรดิ เอาคนพอเอาคนพอ
หาอเลสเตอร์มาตัวหนึ่งเอาไลท์ แล้วก็ลงไลท์อเลสเตอร์ จ่ายเนาะเคาน์เตอร์บาร์สอง เทิร์นหน้าห้ามไลท์ห้ามลุก
มือหนึ่งใบเข้าโซเลยครับ
อ๋อหนึ่งใบเข้าโซเนาะเอานี้เข้า มาอันนี้บวก
ยีเลียงขวย
บวกห้าพันเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะ สองหมื่นห้า
เอ่อเข้าเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
โอเคเช็ค ฮิวได้เนาะ
ครับผมเชิญเลย
พลังนี่พลังนี่ เกตหนึ่ง
ครับนี่รับเมย์ครับผม ดอพลังแวนการ์ดครับจบกันหนึ่งใบ
หยุดทุกอย่างวะเนี่ย อันนี้บวกห้าพันเนาะ
ครับผมเชิญเลย ครับ
โหแวนการ์ดยืนเท่าไหร่อ่ะหยุดทุกอย่างเลยนี่ว่า ชิบหายแล้ว อ่ะตีข้างก่อนแล้วกัน
พวกสอง
ตีตีเนวาน
ตีเนี่ยวาน
หมื่นสามเนี่ย
ปล่อยครับปล่อยปล่อย
อืม หมื่นอันนี้หมื่นเจ็ด หมื่นสองหมื่นเจ็ดอันนี้เข้าทุกอันเลยอะ หมื่นสี่ตีข้างอีกข้าง
ปล่อยครับปล่อย
หมดแล้วเนาะผ่านเลยผ่านเลยหมดเลย
โอเคครับอ่ะแต่ครับแต่แค่นี้ครับจั่ว
หยุดทุกอย่างเลยอันเดียว
โอเค ขอผม พอ เล่นหลังแวนครับหนึ่งใบพลังห้าพัน
โอเค
เปิดดูกองเฉยๆก็คุ้มแล้วโอเค เกาะ แบทเทิลครับอันนี้ <coughs> หมื่นตีบริเซลครับข้างข้างไอ้ข้างดาเมจโซนครับ
อันนี้ไม่กดเทคเหรอ
อืมกดไม่ได้ครับผมขี้เกียจกดด้วยข้างล่างเปิดคอนผมไปเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้เท่าไหร่นะตีตีไหนตี
ตีเลียครับ
ตี
เอาข้างข้างดาเมจโซน
เล็บเนาะเล็บหรือไลท์เล็บเนาะ
เล็บ
ตีเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นครับขอห้าพัน
อีกข้างตีเท่าไหร่
สองหมื่นครับอ้าสองห้าครับโทษที
หนึ่งหมื่นขอห้าพันเหรอ
ครับผม
โหเล็บด้วยอ่ะ อ่ะให้หมื่นหนึ่ง
อันนี้ตีไลน์ครับสองหมื่นห้า ไอ้ตีเลยครับโทษทีโทษที
ตีเล็บเหรอตีเล็บเหรอ
ใช่ครับ
น้องมือน้องเหลือกี่ใบ
ไม่ผมเหลือ แปดใบครับผม
โหเหลือเพียบเลย อืม แป๊บนึงนะ อ่ะป้องกันสุดฤทธิ์
เชิญครับเชิญ
ได้หยุดโลอีกไหม ก็เทิร์นจั่ว อืม
ไว้นะ
เทคแวน
หัว
รัฐบาลหนึ่ง โซบาลหนึ่ง
อ่า โอเค
อืม แป๊บนึงนะ อ่ะเอาเล็บมาเอาเล็บมา บวกห้าพัน เอาแวนตีก่อนเลยหมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้า
เข้าเลยครับเชิญ
เข้าด้วยเกรดสองฟอนต์เอาละ
โอเค
บวกหมื่นหนึ่งเนาะแถวหน้า
เกณฑ์หนึ่ง damage ครับผมเกณฑ์สองครับผม
เฮ้ยเขาไม่มีกันแล้วอ่ะหมื่นเก้าก่อน
อืม
ก็เกเล่นไง
การละพันครับเสพอีกห้าพัน
อืม
ก็เกเล่นไง
ไม่รู้ลืม
อันนี้บวกห้าพันเนาะนี่เห็นตัวออกมา
เออมือพี่มีกี่แบบ
มือสามใบ
เอาเลยเลย
อืมสองสามหมื่นเก้าโซบาหนึ่งสองสี่
อยู่ดีๆ
หมื่นห้าครับผม
เฮ้ย
เป็นสองแปด
ผมมีหมดแน่เลยวะสองสองสามสองสาม
เป็นห้าเป็นสองแปด
โอ้ยเขามีหมดแน่เลยวะนี้หมื่นสองหมื่นเจ็ดสองเจ็ดไว้ก่อนสองสองสี่สองเก้าอะโซออกใบหนึ่ง
สองหมื่นเป็นสามหมื่นสาม
อืมอ่ะหมื่นสองหมื่นเจ็ดสองเจ็ด
อ่าคนนี้ครับเมื่อลงช่องกลางครับโซบาหนึ่งไล่เรียงหนึ่งใบประกาศครับเป็นสามหมื่นสามครับ
โอเคผ่านเทิร์นโอ้โหไม่กาดได้หมดแล้วเราจะกาดเขาได้ไหม
เลยครับหนึ่งใบพลังห้าพัน
นี่น้องห้ามไลน์เนาะถูกป่ะ
ใช่ครับไม่ได้ไล่
แต่ลุกได้
อ่าเทคมาหาคาราบาหนึ่งคอมาหนึ่งครับโจการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
เทคใบครับคาราบาหนึ่งกิเลียสามใบครับอ่าขอเรียนฝั่งครับสามใบครับผมเชิญเลย
เตรียมเตรียม
บวกหมื่นห้าบวกครับ
อือฮึ
ไปเท่าไหร่ครับอันนี้สามหมื่นแปดสองเคลียร์วันก่อน
สามหมื่นแปดสองคริ สามหมื่นสี่หมื่นสองแป๊บนึงนะ สี่หมื่นสองน้องสี่หมื่นแปดไซส์เดียวเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นเจ็ดห้าสองสองได้
สองได้โอเคครับ มือเหลือกี่ใบครับไปเดียวเนาะ
เหลือไปเดียว เหลือไปเดียวเหลือไปเดียว
วันสอง โอเคทำเวลาครับผม คีย์พลังข้างครับ
โอ้โห
บัตรมาครับผม
อีก
อันนี้สามหมื่นห้าสองคีย์แวนการ์ด
สามหมื่นห้าสองที เข้าก็ได้เอาเช็ค คีออแวน ฮิวอ้าวรอดเว้ย
โอเค อ่ะผ่านเลยครับเชิญ
น้องมือเหลือกี่ใบอ่ะ
มือเหลือหกใบครับ
โอ้เหลือเจอเลยว่ะ เพิ่มจั่ว อืม เฮ้ยเราเหลือเลฟอเลเตอร์ไว้ด้วยนี่ว่า
หนึ่ง
เทค ตบาร์หนึ่ง โอ้ไม่มีโซนี่ว่าไม่ได้โอ้ พระเจ้าช่วย อืม อ่ะลงหมดเลย น้องมือเหลือกี่ใบหกหกใบเหรอ
ครับผมหกใบ
อ่ะอันนี้เจอเข้า น้องหมื่นสาม
การมือครับขอสองใบ
ดอ ขอสองได้เหรอ
ครับผมสองใบ
เดี๋ยวพี่โจก่อนนะ โอ้โห แป๊บนึงนะนับนับทิกเกอร์หนึ่งสอง สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองแล้วอ่ะ
อ่ะ โอ้
มือเหลือห้าแล้วเนาะถูกถูกอ่ะ
โคตรเร็ว
ว่าครับมือฮะ
มือเหลือห้า ยังไงเขาก็ต้องเซฟเราทุกอันอยู่ดีเนาะ อ่ะพลังแวน โอ้โหไม่มี
โอ้ยลุ้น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 โอ้ย
เอานี้ก่อนสิบสามก่อน
อ่ะเสียบห้าพันครับ
สิบสี่
การละเอ่อห้าพันครับ
สิบสี่
หมื่นห้าครับผม
โอเคผ่านเทิร์น
เดี๋ยวครับผม
แล้ว
ให้ตัว โอเคขอขอขอ
เฮ้ยอ๋อน้องน้องน้องไม่ได้แล้วนี่หว่าถูกว่า
ใช่ ไปได้ครับสองหมื่นสามไปนะครับ คีย์เดียว
สองหมื่นสามแวนอีกสองข้างตีเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อันนี้หมื่นสามครับนี่หมื่นห้า
อ๋อถ้าน้องไม่ตกทีพี่ก็เสร็จได้หมดเลยนี่หว่า
ก็ใช่ครับ
พี จี ทิ้ง พี จี
โอเคผมไม่เป็นไรครับเกียร์สามเกียร์สามโอ้ชิตอันนี้เศร้า อ่ะนี่หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเสร็จ
อ่ะหมื่นสามครับผม
เสร็จ
แค่พันเถอะครับเชิญ
มือน้องเหลือ
มือสามใบครับ
โอ้ยมึงไปจั่วด้วยมือดีเก
ไปก่อนเลยิ
น
มือเหลือสามใบ
มือกองกี่ใบครับ
กองเหลือ
เยอะอยู่
เยอะอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะแพ้แหละ
อืม
เออ เย้ทิ้งกันไม่ตกอีก
พอ
ตก
พอ เดี๋ยวพี่ดูนี้ก่อนนะ เล็บกับอะไรมันยังเหลืออยู่ปะวะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด เหลืออยู่ตัวหนึ่งว่ะ อ่ะใช้เทคเลยแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบน้องตัดยังไง
อ่าซึ่งเลยก็ได้ครับ
ครึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมยอมแพ้เลยได้ไหมผมยังไงผม
อ่ะแวนตีก่อนเลยเจอเข้า
เข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยอ่ะเช็ค คิออแวน
มันเข้าอยู่แล้ว
ฟอน
ตาย
โอเค
คิวผมหมดแล้วอ่ะผมรู้ตัวอยู่แล้ว
เฮ้ยชนะได้ไงวะเนี่ย
ที่ไฟรันฮิว